สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Temple Run ทู นะครับ มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยว่าผมจะเล่นโหดแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นเกมที่ผมเล่นตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ตั้งแต่ห้าขวบ หกขวบ เจ็ดขวบนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เป็นเกมง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเปิดเสียงสุด ก็คือ วิ่งไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับ วิ่งกระโดดกระโดดวิ่ง ไง เป็นเกมที่สนุกใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวช่วยนะครับ เออ แล้วก็วิ่งไปวิ่งไป เอ้ย เก็บ เก็บตังค์ เก็บตังค์ เก็บตังค์ด้วย เออ เก็บเหรียญ นะครับ ต้องใช้ครับ จ่ายค่าภาษีนะครับ กดอีก อ้าว เก็บตังค์ เย็ดเข้ อันนี้เป็นเกมที่ผมเล่นบ่อยมากๆเลยนะครับ สนุกมากด้วย เว้ย เล่นในมือถือก็ได้ด้วยนะครับ แต่เล่นในคอมง่ายกว่าครับ เพราะมันใหญ่ครับ มันเห็นอะไรได้ ชัดและดีกว่านะครับ ถึงแม้บางคนจะบอกว่าเล่นในมือถือง่ายกว่านะครับ อันนี้ต้องอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวมือลั่นนะจ๊ะ โอ้ย เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวตานี้เราจะ จับเวลาด้วยนะครับ เราจะทำการจับเวลาด้วยโทรศัพท์มือถือแล้วกันนะครับ เพราะไม่มีอย่างอื่นให้จับนะครับ มาดูกันว่าเราจะอยู่กันได้กี่นาทีนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไป อ้าว โฆษณานะครับ ต้องปิดนะครับ ไม่อยากให้เห็น เอา เดี๋ยว ดันส์ มีโฆษณานะครับ มาเอาใหม่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป มาดูกันว่าผมจะอยู่ได้กี่วินาทีกี่นาทีนะครับ พอพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับ จริงก็มา จริงก็ไปแล้วสิบวิเนี่ย <laughs> เราจะเดินไปให้ทั่วนะครับ โอ้ มีอันนี้ก็หลบไป เดินตรงกลางหน่อยก็ได้ กระโดดนะครับ นี่ เออ เอ้ย กระโดด โอเค อันนี้ชิดซ้ายเก็บเหรียญ เก็บเหรียญ อืม นี่นะครับ โอ้ย หลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางนะครับ ตอนนี้ก็ยังชิวๆอยู่นะครับ สบายๆ เฮ้ย ลืมเก็บเหรียญ ขอโทษทีครับ พอดีปรับมุมกล้องอยู่นะครับ เป็นไง โอเคไหม ผมตึงไหมครับ ตัวตึงนะเนี่ย ตัวตึงบางพัดนะครับ โอ้ย อืม นี่ แล้วก็สปีดไป จัดเต็ม เฮ้ย เสียงมันก็น่าสนเหมือนกันนะคุณผู้ชม แล้ว <coughs> เหมือนคนเหนื่อยๆนะครับ เนี่ย เสียงกระโดด <coughs> เออ ผมว่าเราเปลี่ยนเรื่องกันดีกว่านะครับ ถ้าพูดต่อเดี๋ยวยาวนะครับ แล้วยาวแล้วก็ไม่ได้ไปคุยกันเรื่องอื่นนะ ตอนนี้อยู่มาแล้ว หนึ่งนาทีสี่สิบสาม สี่สิบสี่นะครับ จริงอันนี้มันมีหลายแมปอยู่ด้วยนะครับ มีหลายโหมด โอ้ย อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง นะครับ ห้าสอง เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแผนที่กันหน่อยนะครับ นี่ อยู่ที่ตรงนี้ครับ เอาแมปอะไรดี Spooky Summit ก็ได้ มาครับ เมื่อกี้อยู่ได้ หนึ่งนาทีห้าสิบสองวินะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้ที่เราอยู่ เราอยู่ได้ หนึ่งจุดห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง นะครับ ผมจะรีเซ็ตนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวกดพร้อมกันนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ เป็นมิติใหม่แห่งการรีวิวเกมนะครับ ใช้การตั้งกล้องแบบนี้เอา เสร็จแล้วเราก็ ย่อลงไป ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรนะ ผมจะพยายามอยู่ให้ได้นานที่สุดนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะได้กี่นาทีนะครับ เมื่อกี้อยู่ได้เกือบสองนาทีนะครับ ถ้าไม่กดปุ่มผิดมันหน่อยนะครับ เออ บางทีมันก็เป็นนะครับ กดปุ่มผิดเนี่ย พอกดผิดจะกดกระโดดไปกด นอนนะครับ ก็ตายนะครับ ก็ ตายก็ไปเล่นใหม่นะครับ ไม่ ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะ เออ อย่าไปซีเรียสนะครับ ตายแล้วก็เกิดใหม่นะ เล่นใหม่นะ ถ้าตายแล้วมาซีเรียสเราก็ไม่รู้จะเล่นมันทำไมนะครับ พอเล่นไปแล้วเครียดนะครับ สู้แบบเล่นแบบไม่ต้องเครียดนะครับ เล่นแบบผ่อนคลายสมองนะครับ โอ้ย เกือบไปแล้ว เกมนี้มีใครเล่นบ้างก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เนี่ย นี่เราก็ชิดซ้าย เดี๋ยวไว้มีคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาเล่นกันอีกนะครับ ไม่ต้องห่วง เล่นแน่นอน หนึ่งนาทีห้าสิบสองแล้ว โอ้ย อยู่ได้นาน อ้าว โอ้ พอพอ จริงแล้วเราก็พอแล้วนะครับ หนึ่งห้าแปดนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้าเรามาเล่นไอ้แมปไอ้นี่ต่อดีกว่า พวก Jungle Fall นะครับ แต่ว่าคงพอแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ ทางนี้